วัสดีครับ อดัมนะครับ จาก Adam Running นะครับ วันนี้เรามา unbox นะครับนาฬิกานะครับ Smart Watch เรือนแรกของผมนะครับสำหรับออกกำลังกายนะครับ เป็น Coros Pace ทรี นะครับ Eliud Kipchoge Edition นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในกล่องมันจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็น Edition พิเศษนะครับผมราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามารถซื้อได้ที่ Banana Run นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม วันนี้เรามาแกะกล่องเลย ครับผม โอเคกล่องออกไปนี่นะครับ ก็จะเป็นกล่องกระดาษรักโลกนะครับ ตามสไตล์ของ Coros นะครับ ด้านในมีอะไรบ้างนี่นะครับ ความสวยงามมันอยู่ตรงนี้นะ X for Perfection นะครับผม จะเป็น Limited Edition นะครับของ Eliud Kipchoge นะครับ สายก็จะเป็นลาย เขียวแดงนะครับนี่นะครับ ความพิเศษของมันปุ่มนะครับ ปุ่ม back ก็จะเป็นนะครับสีเขียวนะครับ อันนี้จะเป็นเม็ดมะยมนะครับสำหรับการหมุนแล้วก็การกด ได้นะครับผม นะฮะครับ แกะสายออกมาอันนี้จะเป็นสายไนลอนนะครับผม นะครับ ด้านในนะครับก็จะมี อ่าหมุดนะครับสำหรับเปลี่ยนสายได้นะครับในอนาคตเผื่อซื้อสายอ่ะมาเปลี่ยนนะครับผม ตัว สายเองนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับสำหรับตัวนาฬิกานะครับ ด้านในฝากล่องนี่เราก็จะมี อ่าจะเป็น สายชาร์จนะครับ ยู เอส บี เอ กับอ่า ฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นชาร์จกับตัวนาฬิกาจะเป็น pin อ่านะครับสาม pin นะครับผมแล้วก็ด้านในก็จะมีคู่มือ นะครับ เร็วๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าคิปโชเก้นะครับนักวิ่งมาราธอนระดับโลกนะครับแล้วก็สติกเกอร์ blah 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 เต็มไปหมด นะครับผม อันนี้เราจะมาดู ตัวเรือนกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับผมอันนี้เราก็จะแกะออกนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แกะออกให้มันไม่มีอะไรนะกดค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดนะครับ มาที่ปุ่ม back นะครับ โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับให้เรา อ่าสแกนแอปด้วย นะครับ เพื่อดาวน์โหลดแอป Coros นะครับผม นี่เราดาวน์โหลดไปแล้ว เราก็ข้ามขั้นตอนหน้าหน้านี้ไปได้เลย นะครับ แล้วก็ หน้านี้นะครับจะเป็นการเลือกภาษานะครับ ว่าจะเอาภาษาอะไรนะครับ ก็มีได้หลายภาษานะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะเป็น ภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเลือกภาษาไทย กดเข้าไป นะครับตั้งค่าภาษาเรียบร้อย นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน Full Review นะครับ แต่ว่าตั้งต้นนะครับ Coros Pace ทรี นะครับ เป็น น้องเล็กสุดนะครับของค่าย Coros นะครับ หน้าปัดนาฬิกาเนี่ย มีขนาด สี่สิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ หรือประมาณ อ่า สี่สิบสอง มิลนะครับผม ส่วนน้ำหนักนะครับ ตัวนี้อยู่แค่ประมาณ สามสิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราใส่ขึ้นข้อให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมเป็นคนที่ข้อมือเล็กนะครับ ก็เลย ครับ อันนี้ นี่ตอน ขึ้นข้อก็จะประมาณนี้ นะครับ มีความสวยงาม อ่า นะครับผม หน้าข้อจะเป็นหน้าจอจะเป็น Transflective นะครับ มีขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับผม กระจกเป็น Mineral Glass นะครับ ทนแรงขีดข่วนได้ดีนะครับ แต่ก็จะน้อยกว่า Sapphire นิดนึงนะครับผม เป็นนาฬิกาที่สู้แสงได้ดีแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับ ตัวปุ่มนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ มันก็จะมีสองปุ่มนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม เม็ดมะยมนะครับสำหรับการกดนะครับ เม็ดมะยมนะครับสำหรับการ กดนะครับ แล้วก็การหมุนเลื่อนเมนูต่างๆนะครับผม แล้วก็ปุ่ม back ก็จะอยู่ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ตัวนี้สาย สายไนลอนนะครับ ก็จะมีความ ยืดหยุ่นได้นิดหนึ่ง นะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ เท่าที่ดูข้อมูลมานะครับ นี่ด้านหลังนะครับก็จะกลายเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์เวอร์ชันใหม่นะครับ New Heart Rate Sensor ด้วย มีทั้งหมด ห้า แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็จะมีช่อง ชาร์จอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน Full Review นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าน่าจะเป็น อ่า Pace สาม Eliud Kipchoge รุ่นแรกๆของไทยนะครับผม รอติดตามชมกันได้เลยครับผม